มงกุฎดอกไม้สีขาวถูกสวมให้กับหญิงสาวหน้าหวานอย่างเบามือ ลลิตาจัดปอยผมของอีกคนให้เข้าที่ และถอยห่างออกมาเล็กน้อย เพื่อชื่นชมความสวยงามของหญิงสาวให้เต็มตา รอยยิ้มและคำขอบคุณจากหล่อนทำให้เธอหน้าแดงด้วยความขวยเขิน ก่อนจะวิ่งหนีไปในทุ่งหญ้าสีเขียวขจี เพื่อหลบสายตาหวานคู่นั้น แต่นั่นก็ดูไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นัก เมื่อสุดท้ายแล้วหล่อนก็วิ่งตามมาจนทัน และคว้าข้อมือบางของเธอเอาไว้ ความอบคำขอบคุณสำหรับมงกุฎดอกไม้ช่อนั้น ก่อนที่หล่อนจะเดินจากหายไป เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากที่ใดสักแห่ง ลลิตาลืมตาขึ้น เมื่อแสงสว่างภายในห้องกำลังรบกวนการนอนของเธอ เธอเอื้อมมือควานหานาฬิกาข้อมือที่ถอดวางไว้หัวเตียงเพื่อดูเวลา จึงพบว่าใกล้รุ่งสาง และเธอควรลุกขึ้นเพื่อเตรียมตัวทำงาน แม้ภาพในความฝันจะทำให้นึกเสียดายที่ต้องตื่นขึ้นมาก็ตาม กว่า1 สัปดาห์แล้ว ที่เธอยังคงทำงานพิเศษอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ โดยได้รับการช่วยเหลือจากหญิงชรา และวิญญาณสาว ที่คอยกระซิบบอกให้เธอทำนู่นทำนี่เวลาที่เกิดปัญหา คอยอยู่เป็นเพื่อนเวลาที่เธอต้องนั่งประจำเคาน์เตอร์เพียงลำพัง คอยสรรหาเรื่องราวมาเล่าให้เธอฟังได้ไม่รู้เบื่อ และคอยส่งยิ้มให้เธอเสมอแม้แต่ในความฝัน จะนอนกินบ้านกินเมืองหรือไงคะ นี่มันจะสายแล้วนะ คอยดูเถอะ ฉันจะไปเข้าฝันอาม่าให้ตัดเงินเดือนคุณ ลลิตากรอกตาอย่างเบื่อหน่าย เมื่อได้ยินเสียงบ่นตั้งแต่เช้าตรู่ รุจาภาในเวลาที่ตื่น มักทำตัวเหมือนแม่เธอเข้าไปทุกวัน ต่างจากรุจาภาในความฝันราวกับเป็นคนละคน พอตื่นมาแล้วจะต้องเจอเธอบ่นแบบนี้ไง ฉันถึงไม่อยากจะตื่น สู้หลับฝันเห็นรุจาภาคนนั้นดีกว่า ในความฝันน่ะ ทั้งอ่อนโยน อ่อนหวาน น่ารักเป็นบ้า ลลิตาแกล้งตอบออกไปแบบนั้น อันที่จริงเธอสนุกมากทีเดียวที่ได้ยียวนกวนประสาทรุจาภาแบบนี้ งั้นก็เชิญคุณหลับต่อไปเลย ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว เพียงเท่านั้นวิญญาณสาวก็หายวับไป ลลิตาที่เริ่มชินกับกิริยาของอีกคน ก็ได้แต่ส่ายหัวไปมาอย่างระอาใจ พักนี้หากเธอพูดจาอะไรให้ไม่เข้าหูแล้วแล้วก็ เจ้าหล่อนก็จะทำหน้าตาบูดบึ้งและหายวับไปแบบนี้ทุกครั้ง หายไปไหนเนี่ย ฉันจะไปทำงานแล้วนะ ลลิตาร้องถาม เมื่อเธออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว และพร้อมจะเริ่มงานสำหรับวันนี้ เธอหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหาอีกคน แต่ทว่ากลับพบเพียงความว่างเปล่า นี่ยายผีบ้า เธอหายไปไหนของเธอ ฉันแค่แกล้งเธอเล่นๆเองนะ ลลิตาร้องถามอีกครั้ง คราวนี้เธอเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เมื่อภาพในความฝันเมื่อคืนฉายวนกลับมา ภาพหญิงสาวที่เดินตามเสียงนั้นออกไปจนลับสายตา และไม่กลับมาหาเธออีก นี่ยายผีบ้า เธอจะปล่อยให้ฉันไปทำงานคนเดียวไม่ได้นะ ลลิตาก้มหน้านิ่ง เธอรู้สึกถึงความต่างระหว่างเธอและรุจาภาก็วันนี้ ทั้งที่คิดว่าอยู่กันคนละภพภูมิ แต่ก็สามารถอยู่ข้างกันได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว หากวันหนึ่งที่รุจาภาหายไป เธอคงไม่สามารถตามหาหล่อนได้ จนกว่าจะสิ้นลมหายใจ และได้อยู่ในภพภูมิเดียวกัน นี่สายแล้วนะคะ มายืนง่วงอะไรอยู่ตรงนี้เล่า เดี๋ยวก็ตัดเงินเดือนจริงๆเลยนี่ เสียงดุดังขึ้นด้านหน้าจนลลิตาตกใจ เธอเงยหน้าขึ้น และพบกับเจ้าของเสียงนั้นที่กำลังยืนกอดอกมองเธอตาเขียวปัด ความรู้สึกกังวลที่เกิดขึ้นเมื่อครู่หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อวิญญาณสาวปรากฏตรงหน้าเธออีกครั้ง ยิ้มอะไรของคุณอีกเนี่ย ก็บอกแล้วไงคะว่าสาย นี่ถ้าฉันไม่ใช่วิญญาณนะ จะบิดหูคุณให้ขาดเลยจริงๆ ที่นี่ผีดุ ดุมากโดยเฉพาะผีที่ชื่อรุจาภา เธอหายไปไหนมา ลลิตาถามขึ้น ฉันอยู่ในตู้เสื้อผ้า ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ คุณเป็นคนใจร้าย ด่าฉันได้ทุกวี่ทุกวัน เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ บ่นได้บ่นดี แถมยังขี้งอนเป็นที่หนึ่ง ทำตัวเหมือนเมียฉันเข้าไปทุกวันแล้วนะ ลลิตาอมยิ้ม ส่วนคนที่ยืนกอดอกก็ยังคงเชิดหน้า ทั้งที่ตอนนี้หน้าหล่อนแดงเป็นลูกตำลึง มีอะไรกัน ไปทำงานได้แล้วค่ะ คอยดูนะ ฉันจะไปเข้าฝันอาม่า แล้วฟ้องว่าคุณทะเลถลาย อู้งาน ขี้เกียจโตเป็นขน จ้า ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ คำกล่าวต้อนรับดังขึ้นซ้ำๆในเวลาบ่ายคล้อย เมื่อหญิงสาวรูปร่างดีคนหนึ่งเข้าพักที่นี่เพียงลำพัง หล่อนขอเลือกห้องพักที่ดีที่สุด และขยันขยอให้ลลิตาเดินไปส่งหล่อนที่ห้อง ด้านคนที่ถูกขอร้องเองก็ไม่กล้าตัดสินใจ จำต้องรบกวนหญิงสูงวัยให้ช่วยดูแลแขกที่ดูภูมิฐานรายนี้ให้หน่อย ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนใหญ่คนโต อาม่าช่วยดูแลเธอหน่อยนะคะ ฉันไม่กล้า ลลิตาเข้าไปกระซิบบอกหญิงสูงวัยที่พักผ่อนอยู่ด้านหลัง ซึ่งหล่อนก็ออกมาตามที่ขอ เมื่อนั้นจึงได้รู้ว่าแขกรายนี้เป็นลูกค้าประจำของที่นี่ และคุ้นเคยกับอาม่าเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าฉันจะมาที่นี่บ่อยจนคุ้นทางแล้วก็จริง แต่วันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยๆเลยอยากจะขออนุญาตอาม่าให้เด็กคนนี้ช่วยยกกระเป๋าฉันขึ้นไปส่งที่ห้องให้หน่อยได้ไหม หล่อนเอ่ยขอหญิงสูงวัยตรงๆ ซึ่งอาม่าเองก็เห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จึงได้ตอบตกลง ก่อนจะหันมากระซิบกระซาบกับลลิตา ให้บริการแขกรายนี้ให้ดี อย่าให้เสียชื่อ เป็นเหตุให้เธอต้องยกกระเป๋าเสื้อผ้าสีน้ำตาลเข้มของหล่อน เดินขึ้นชั้นบนไปอย่างไม่มีทางเลือก โดยมีรุจาพาเดินเคียงคู่มาด้วย หล่อนเดินชิดเธอมากกว่าทุกครั้ง ซ้ำยังทำหน้าตาบูดบึ้งจนลลิตายังนึกแปลกใจ อย่าเดินเร็วนักสิจ๊ะ ฉันเดินตามไม่ทัน เสียงร้องบอกจากด้านหลัง ทำให้ลลิตาชะงักเท้า เธอหมุนตัวกลับมาหาเจ้าของเสียง พลางโค้งหัวให้น้อยๆ เป็นการขอโทษ เมื่อครู่นี้ เธอมัวแต่สังเกตปฏิกิริยาของวิญญาณสาว จนลืมไปเสียสนิทว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่เธอมีหน้าที่ดูแลแขกพิเศษรายนี้ด้วย ขอโทษค่ะ ลลิตาเอ่ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันเองก็อายุไม่ใช่น้อยๆ คงเริ่มเดินช้าเอง เอาแบบนี้ดีกว่า ฉันขอรบกวนกอดแขนหนูหน่อยนะ เผื่อว่าจะช่วยให้เดินเร็วขึ้น หล่อนพูด พลางยกแขนขึ้นคล้องแขนลลิตาไว้ โดยที่ไม่ต้องรอให้เธออนุญาต กลิ่นน้ำหอมของแขกพิเศษรายนี้หอมฟุ้งไปทั่ว คงเป็นเพราะเจ้าตัวใช้น้ำหอมราคาแพง ลลิตาตัวเกร็ง เธอลอบถอนหายใจด้วยความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ครั้นหันมองวิญญาณสาวเพื่อขอความช่วยเหลือ อีกฝ่ายก็ทำหน้าบอกบุญไม่รับ ซ้ำยังเบะปากให้เธอ ราวกับโกรธแค้นกันมานาน ก่อนที่จะหายวับไปต่อหน้าต่อตา นี่เดี๋ยวสิ อะไรเหรอจ๊ะหนู มีอะไรหรือเปล่า ลลิตาหน้าซีด เมื่อเพิ่งรู้ตัวว่าตนเผลอร้องเรียกวิญญาณสาวที่หายไป เธอเอ่ยขอโทษแขกเป็นพัลวัน โชคดีที่อีกฝ่ายไม่ได้ถือสาอะไร พอดีเหมือนฉันเห็นเพื่อนยืนอยู่แถวๆระเบียงฝั่งนั้น ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เสียมารยาท ไม่เป็นไรจ้ะ ดูท่าทางเธอยังเด็กก็คงจะซนบ้างไปตามประสา ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วหรอ 18 ย่าง 19 ค่ะ ถึงห้องที่คุณเลือกไว้พอดี ฉันคงส่งได้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะคงต้องลงไปช่วยงานอาม่าต่อ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร ฉันยังพักที่นี่อีกหลายคืน หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะ ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนนะคะ ลลิตากล่าว เธอโค้งให้เล็กน้อย ก่อนจะเดินแยกออกมาจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว จนมั่นใจว่าพ้นจากสายตาหล่อนแล้ว เธอจึงหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหารุจาภา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบ เธอพยายามร้องเรียกอีกฝ่าย แต่ก็ไม่มีการตอบรับ สุดท้าย เธอจึงต้องกลับลงไปทำงานอย่างจำใจ โดยที่ไม่มีรุจาภาคอยกวนเธอเหมือนเคย เวลาล่วงเลยไปจนถึงเวลาเลิกงาน ลลิตาเดินขึ้นชั้นบนด้วยความรู้สึกห่อเหี่ยวใจอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกกังวลเกาะกุมใจเธอจนไม่เป็นอันทำอะไร วิญญาณสาวที่เธอผลักไสในคราแรก ทำให้เธอร้อนรนเป็นครั้งที่สองของวัน ภาพรุจาภาที่ค่อยๆหันหลังให้เธอ และเดินจากไปจนลับตา กดดันให้เธอต้องกลับมาทบทวนความรู้สึกของตัวเองใหม่ เพียงครึ่งวันที่หล่อนหายไป ยังทำให้เธอเป็นได้ถึงเพียงนี้ ไม่อยากคิดเลยว่า หากรุจาภาหายไปจริงๆดั่งความฝัน เธอจะทำเช่นไรห้องพักสี่เหลี่ยมขนาดกระทัดรัด ให้ความรู้สึกเวิ้งว้างอย่างที่ไม่เคยเป็น ผนังเรียบสีขาว ว่างเปล่าดังผืนน้ำในมหาสมุทร แต่หัวใจของผู้ที่อยู่ในห้องนั้น กลับว้าวุ่นดังทะเลที่คลุ้มคลั่ง ลลิตาระบายทุกความรู้สึกที่มีในตอนนี้ลงในสมุดเล่มหนา ค่ำคืนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เมื่อรุจาภาไม่ปรากฏกายให้เธอเห็น เธอก็คงหมดปัญญาที่จะตามหาหล่อน ข้อจำกัดในเรื่องของภพภูมิ ทำให้เธออดกล่าวโทษโชคชะตาไม่ได้ เหตุใดจึงทำให้เธอมองเห็นหล่อน แต่กำหนดให้เธอตามหาหล่อนไม่ได้ รุจาภา ออกมาหาฉันเถอะนะ ขอร้องล่ะ ลลิตาอ้อนวอนเสียงแผ่วอย่างคนที่สิ้นหวัง เมื่อไม่รู้จะทำอะไรไปมากกว่านี้ เธอปิดสมุดเล่มหนาลง และทิ้งตัวลงนอน คืนนี้เธอคงต้องข่มตาหลับ โดยที่ไม่มีวิญญาณสาวคอยกวนเหมือนเคย คุณ คุณคะ เสียงหวานกระซิบข้างหูเพียงแผ่วเบา ลลิตาลืมตาขึ้นช้าๆ เธอรู้สึกชาไปทั่วทั้งร่าง เมื่อพบว่าตนยืนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่ง แสงสว่างจ้าจนแสบตา ทำให้เธอยกมือขึ้นบังแสงนั้น ก่อนแสงสว่างจะค่อยๆจางหาย และปรากฏภาพหญิงสาวคนหนึ่ง นอนหลับไหลอยู่บนเตียง มีเพียงกลิ่นยาที่ลอยมาแตะจมูก และเสียงลมหายใจของตัวเองที่เริ่มติดขัด ลลิตาผ่อนลมหายใจช้าๆ เพื่อระงับความตื่นเต้น เธอเดินเข้าใกล้ร่างหนึ่งที่นอนหลับไหล หญิงสาวใบหน้าหวานในชุดคนไข้ของโรงพยาบาลที่เธอคุ้นเคย กำลังติดอยู่ในห้วงนิทรา ใกล้เธอมีมงกุฎดอกไม้สีขาววางอยู่ข้างๆ จำได้ดีว่าเป็นอันเดียวกันกับที่เธอเคยสวมให้หล่อนในความฝัน ก่อนที่ภาพนั้นจะค่อยๆจางหาย และกลายเป็นทุ่งดอกไม้แสนสวย คุณคะ ฉันอยู่ทางนี้ เสียงหวานดังแว่วมาตามสายลม ลลิตาหันไปตามเสียงนั้น และพบกับหญิงสาวหน้าหวาน หล่อนวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งกว้างอย่างอารมณ์ดี ใบหน้าของหล่อนเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม จนเธอเผลอยิ้มตาม หัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อหล่อนโบกมือให้เธอเข้าไปหา ลลิตาออกวิ่งอย่างไม่คิดลังเล เธอก้าวเท้าเร็วๆ เพื่อให้ได้เข้าใกล้หล่อนมากขึ้น เสียงหัวเราะและรอยยิ้มนั้น เปรียบดังยาชูกำลังที่ทำให้เธอก้าวต่อไปได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนเมื่อหล่อนอยู่ตรงหน้า เธอจึงคว้าหล่อนไว้ในอ้อมกอด วงแขนเรียว โอบรอบเอวของหล่อนอย่างหวงแหน ลลิตาซบหน้าลงกับไหล่บางของหล่อน เธอพร่ำประโยคขอร้องไม่ให้หล่อนหนีหายไปไหนอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้น จนหล่อนนึกขันที่เห็นเธอทำตัวงอแงราวกับเด็กๆ ก่อนจะกดจูบที่ริมฝีปากของเธอ เพื่อปลอบประโลม รุจาภา เสียงเรียกดังขึ้นด้านหลัง แม้ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร แต่เสียงนั้นกลับทรงอานุภาพจนน่าขนลุก รุจาภามองเธอด้วยสายตาเศร้ากว่าที่เคยเป็น หล่อนลูบแก้มของเธอเพียงแผ่วเบา ก่อนจะถอยห่างออกไปเรื่อยๆจนลับสายตา คุณคะ เสียงหวานกระซิบข้างหูเพียงแผ่วเบา ลลิตาลืมตาขึ้น และพบว่าตอนนี้เธอนอนอยู่ภายในห้องพักของโรงแรม มือบางเอื้อมเปิดไฟหัวเตียง และพบว่าหญิงสาวในความฝันกำลังปรากฏกายต่อหน้าเธอ แววตาของหล่อนเศร้าเหมือนดั่งในความฝันจนเธอใจเสีย รุจาภา เธอหายไปไหนมา ลลิตาถามขึ้น เธอมองลึกลงไปในดวงตาของหญิงสาว พลางยันกายลุกขึ้นนั่ง เพื่อให้อีกฝ่ายได้นั่งลงข้างเธอ ฉันขอโทษค่ะ รู้ไหมว่าฉันร้อนรนแค่ไหนที่จู่ๆเธอก็หายไปแบบนั้น โกรธอะไรกันก็พูดกันดีๆสิ ฉันไม่ได้โกรธอะไรคุณเลยค่ะ แต่ฉันไม่รู้จะบอกคุณยังไง เธอหมายถึงเรื่องอะไร หรือว่าภาพที่ฉันเห็นในความฝันเมื่อกี้ ลลิตานิ่งไปเมื่อได้ฟังคำพูดนั้น ความรู้สึกหวาดกลัวจนจับขั้วหัวใจเพิ่งเกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งแรก และยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเมื่อรุจาภาพูดต่อ ผู้หญิงที่โรงพยาบาล คือฉันเองค่ะ หลายชั่วโมงก่อนหน้านี้ รุจาภาเดินออกไปตามเสียงเรียกจากที่ใดสักแห่ง ทั้งที่หล่อนตั้งใจเพียงหลบหน้าลลิตาเท่านั้น แต่เสียงเรียกนั้นกลับร้องเรียกหล่อนจนไม่สามารถนิ่งเฉยอยู่ได้อีก หล่อนก้าวไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย หวังเพียงได้เห็นเจ้าของเสียงเรียกนั้น รู้ตัวอีกที ก็ตอนที่หล่อนมาหยุดในห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่ง ห้องสีขาว อบอวลไปด้วยกลิ่นยา ตรงหน้าของหล่อน ปรากฏร่างหนึ่งนอนแน่นิ่ง ซึ่งจำได้ดีว่าหญิงสาวคนนั้นคือตัวหล่อนเอง ใกล้กันคือมารดาของหล่อน ที่กำลังพูดคุยกับชายชุดขาวด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก จับใจความได้เพียงว่าในวันที่เกิดเรื่อง โรคประจำตัวของหล่อน ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับสมอง มีอาการกำเริบอย่างเฉียบพลัน ส่งผลให้ขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองในระยะเวลาหนึ่ง และอาการแย่ลงภายในเวลาไม่กี่นาที จนไม่รู้ตัว ร่างกายซีกซ้ายและขวาขยับได้เฉพาะเวลาที่ถูกกระตุ้น ไม่สามารถปัดป้องหรือตอบโต้ได้ สมองของหล่อนเสียหายจนเกินระดับที่จะเยียวยา และสุดท้าย หล่อนก็ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา วาระสุดท้ายของชีวิต คือคำที่หล่อนเพิ่งเข้าใจความหมายได้อย่างถ่องแท้ หล่อนกลายเป็นภาระอย่างแสนสาหัสของครอบครัว หล่อนรู้ดีว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง จึงได้แต่ภาวนาให้วันสุดท้ายของชีวิตเดินทางมาถึงโดยเร็ว เพื่อปลดปล่อยทุกคนด้วยความจริงที่ไม่ใช่ความหวัง ทั้งหมดคือสิ่งที่หล่อนรู้ดีอยู่แก่ใจ เพียงแต่พยายามหลอกตัวเอง และปิดบังทุกอย่างไว้ เพียงได้เจอใครบางคนเข้าโดยบังเอิญ ใช่ ลลิตาคือคนที่ทำให้หล่อนอยากตื่นขึ้นมา รุจาภาเริ่มคิดถึงเรื่องการตื่นขึ้น หล่อนเริ่มฝันที่จะมีชีวิตอยู่ แต่สภาพร่างกายที่เริ่มแย่ลงของตน เป็นดังเสียงที่คอยเตือนหล่อนอยู่เสมอว่า เวลาของหล่อนเหลือน้อยลงเต็มที และถึงเวลาที่หล่อนควรบอกความจริง กับผู้หญิงที่หล่อนเพิ่งรู้ตัวว่ารักเธอ ในวันที่หล่อนต้องจากไปอีกโลกหนึ่งอย่างถาวร ถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอฉัน ก็อย่ารู้สึกเจ็บปวดเลยนะคะ รุจาภาพร่ำบอก ทั้งที่หยาดน้ำตาอาบใบหน้า ลลิตากระพริบตาถี่เมื่อรู้สึกร้อนเผาที่ขอบตา เธอเม้มปากแน่น เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของวิญญาณสาว ภาพความฝันในหลายๆคืน ถูกประติดประต่อรวมกันกับเรื่องราวที่ได้ฟัง สัญญาณเตือนที่เป็นลางบอกให้รู้ว่า รุจาภาต้องจากเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ กำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ แต่เธอกลับไม่เคยเอะใจ เธอเป็นคนโง่ โง่มากจนไม่น่าให้อภัย ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเหรอ ที่ฉันเห็นเธอมันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญสิ บอกฉันได้ไหมว่าเธอจะตื่นขึ้นมา บอกฉันสิ เสียงสั่นจนแทบจะฟังไม่ได้ศัพท์ เมื่อลลิตาไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้อีก เธอปล่อยให้มันรินไหล ไปพร้อมกับหัวใจที่กำลังแตกสลาย ฉันพยายามภาวนาให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ฉันดิ้นรนจนสุดความสามารถเพื่อให้ฉันตื่นขึ้น แต่ร่างกายของฉันคือสิ่งที่ฉันไม่สามารถโกหกคุณได้ ฉันรู้ดีว่าเวลาของฉันกำลังจะหมดลง ฉันขอโทษที่ต้องทิ้งความทรงจำทุกอย่างไว้กับคุณ ฉันรักคุณนะคะ แม้ว่าฉันจะไม่รู้จักชื่อคุณก็เถอะ แต่ฉันจะจดจำคุณไว้จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตฉัน รุจาภามองสบตาเธอตรงๆ หล่อนยกยิ้มให้เธอทั้งที่ยังคงร้องไห้ วิญญาณของหล่อนเริ่มเลือนรางอย่างช้าๆ นั่นคงหมายถึงช่วงเวลาที่เหลือน้อยลงเต็มที ฉันสัมผัสเธอได้ไหม ลลิตาถาม เธอลุกขึ้นยืน และอ้าแขนออกเหมือนที่เคยหยอกล้อกับหล่อนในความฝัน ฉันไม่รู้ค่ะ ถ้าทำให้ฉันเห็นเธอแล้ว ก็ช่วยทำให้ฉันสัมผัสเธอได้สักครั้ง ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ และฉันจะปล่อยเธอไป แสงสว่างสีขาวปรากฏผ่านร่างกายของวิญญาณสาว หล่อนเช็ดน้ำตาของตัวเอง และลุกขึ้นเผชิญหน้ากับเธอตรงๆ ระยะห่างเพียงไม่กี่เซนติเมตร บีบคั้นจนหัวใจแทบจะหยุดเต้น ลลิตาหลับตาลงอย่างช้าๆ ก่อนจะรู้สึกถึงแรงโอบกอดจากด้านหน้า ไออุ่นที่ได้รับทำให้เธอล่องลอยราวกับอยู่ในความฝัน ดังมีสายลมอุ่นกำลังล้อมรอบตัวเธออยู่ จนไม่อยากให้ทุกอย่างจางหาย คำบอกรักที่แผ่วดังเสียงกระซิบ ดังซ้ำไปซ้ำมา เช่นเดียวกับรอยยิ้มของรุจาภาที่ฉายชัดในความรู้สึก ลลิตา ฉันชื่อลลิตา จำชื่อของฉันไว้นะยายผีน้อย